แมท ภีรนีย์ประกาศเลิกราสงกรานต์เตชะณรงค์ทายาทโบนันซ่ากลายเป็นประเด็นร้อนแรงกรณีเพจดังออกมาเผยว่าสงกรานต์เตชะณรงค์ควงดาราสาวมอ ไปกินน้ำเต้าหู้เลยทำเอาหลายๆคนโยงไปว่าความสัมพันธ์ของสงกรานต์เตชะณรงค์แมท ภีรนีย์ เลิกกันจริงหรือไม่หลังจากที่ชาวเน็ตจับตาช่วงหลังมานี้ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะไม่มีรูปคู่ด้วยกัน ต่อมาคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์แมท ภีรนีย์สงกรานต์เตชะณรงค์ ว่าแมทเพิ่งมาและเพิ่งออกจากบ้านไปเมื่อกี้นี้เองมันก็มาปกติมันก็งอนกันไปงอนกันมา ปู่มีหน้าที่รักเอ็นดูลูกหลานทุกคนมันทะเลาะก็บอกให้ดีกันสักแค่เนี้ย งอนกันก็บอกให้เลิกงอนแค่นั้นผู้หญิงผู้ชายมันจะมีอะไรก็มีงอนกันไปงอนกันมาปู่อายุเยอะแล้ว ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องของเด็กพวกนี้แล้วมันมีอะไรก็เตือนเตือนบอกโตแล้วอย่าทำตัวเป็นเด็กๆโตแล้วก็ให้ทำอะไรให้มีสติล่าสุดสาวแมท ภีรนีย์ได้ออกมาประกาศปิดฉากรักสงกรานต์เตชะณรงค์ตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา ส่วนสาเหตุการเลิกรามันเป็นเรื่องเล็กน้อยของเราสองคนโดยแมทลองเดินออกมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว ยังค้างคาเข้าออกที่บ้านอยู่ออกตัวไว้ก่อนติดที่ป๋ากับพี่สงกรานต์ครอบครัวเตชะณรงค์ รักและเอ็นดูให้ความเมตตากับตนมากๆที่ไม่ออกมาพูดตอนแรกเพราะกลัวจะโดนทัวร์ลง พร้อมกับยืนยันความสัมพันธ์กับไฮโซโพกเป็นแค่เพื่อนเป็นแค่พี่น้องกัน